ทำแพลนเที่ยวต่างประเทศด้วยตัวเองทำยังไงยากไหมไปดูค่ะ เวลาเราทำนะคะ เราจะทำจาก Excel แบบนี้ค่ะ โดยใส่รายละเอียดลงไปให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ เราจะ research ที่ที่อยากไปก่อน จัดกลุ่มที่ที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ดูจาก Google Map เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะ research วิธีการเดินทางแบบละเอียดเอามาใส่ไว้นะคะ พร้อมทั้ง location นั่งสายอะไรยังไงนะคะ เอาแบบไม่หลงแน่ ๆ เลย และนี่ค่ะเราจะมีรูปนะคะว่าแต่ละที่หน้าตาเป็นยังไงเพื่อไม่ให้หลง และทุกครั้งที่ไปต่างประเทศนะคะ เมย์ซื้อประกันเดินทาง TravelProtect ของธนชาตค่ะ เพราะราคาถูกมีหลายแพ็กเกจเริ่มต้นเพียง 209 บาทต่อทริปเท่านั้นเอง ถ้าไปกันทั้งครอบครัวพ่อแม่ซื้อประกันแถมฟรีลูกอีก 2 คนราคาเพียง 549 บาท admit ไม่ต้องสำรองจ่ายพร้อมช่วยเหลือทุกที่ 24 ชั่วโมง มีค่าชดเชยเครื่องบิน delay พลาดการต่อเครื่องบินทุกๆ 6 ชั่วโมงได้ 2,000 บาท สูงสุดถึง 50,000 บาท ผู้สูงอายุตั้งแต่ 75 ปีขึ้นไปก็ซื้อได้เที่ยวแบบอุ่นใจสุดๆ ที่สำคัญเขาคุ้มครองครบทั้งอุบัติเหตุและเจ็บป่วยสูงสุดถึง 5 ล้านบาทเลยนะ วิธีการซื้อก็ง่ายมาก แค่เข้าเว็บไซต์ธนชาต กดผลิตภัณฑ์ประกันภัย เลือกประกันเดินทาง เลือกแผนประกันที่ต้องการ และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อซื้อประกันครบทุกๆ 500 บาท รับสตาร์บัคอีคูปองมูลค่า 100 บาท สูงสุด 1,000 บาทไปเลย และถ้าใครซื้อตามจากคลิปนี้ให้กรอกโค้ด WOMM จะได้บัตรโลตัสอีคูปองมูลค่า 50 บาทต่อการซื้อง่ายๆแค่นี้เลย แนะนำเลยนะคะ มีไว้ก็อุ่นใจ ไปต่างประเทศต้องประกันเดินทาง TravelProtect จากธนชาตเลย